สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอาคนสวยสาวเมืองขอนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ เราจะเอาขยะไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็เลยจะเลยไปเก็บเห็ดเลยค่ะ พอดีอาเห็นเขาไปเก็บใน YouTube กันนะคะ ก็เลยอยากลองไปเก็บดูบ้างว่ามันจะมีไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้อาทิตย์ก่อนนะคะฝนตกค่ะ เราก็เลยจะไปดูกันนะคะ ว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ อันนี้เราเจอเห็ดแล้วนะคะ เกเซนเมษานะ เนี่ยค่ะ เล็ก unter. Keiner Messer. วันนี้เรามาเก็บเห็ดกันนะคะ ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ Da.
Ja.
Wow.
Da ist noch einer, hier ist noch einer. Da ist auch noch einer im Gras.
Ja.
Schöner. Da ist noch einer.
ว้าว ชัดชัด Komm hier. เยอะมากเลยค่ะ ดู ทุกคน โอ้ย อาลืมเอามีดมา Gestern wir Messer นะ โอ้ ชัด
Was denn?
ชัด
Ja, ja. Hier sind noch mehr.
พี่น้อง มึงเห็ด เห็ด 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 เห็ด
Ja, ist ein paar große.
โอ้ย ลืมเอามีดมาแหม บักหลายเลย
Ja, das ist da noch einer.
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ดอกกำลังแบบว่าจุ่มๆเลยค่ะ
Nur noch zwei.
ยาดูคันเอา
Ich muss warten hier.
โซ เดี๋ยวเก็บกองไว้ก่อนนะคะ เยอะมากเลยค่ะ แป๊บนึง นี่ เห็ดของเรา ยุบนะ ตอนแรกอาเดินกับแฟนน่ะเดินตั้งไกลค่ะ ก็ไม่มีแล้วทีนี้แฟนเขาก็เลยบอกว่าต้องไปที่แบบว่าหญ้าเขียวๆ แกก็เลยพาเดินมาฝั่งนี้ค่ะก็เลยเจอ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนู้นนะคะ เผื่อมีอีกค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินหาเห็ดต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ด แต่ว่าอาว่าไม่น่าจะกินได้ ข้างหน้านั้นเป็นถนนใหญ่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปอีกป่าหนึ่งนะคะ ป่านี้น่าจะหมดแล้วค่ะ เหลืองแท้ นี่ค่ะผลงานเฮามื้อนี้ ไปค่ะ กลับบ้าน อันนี้ดอกยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่เราจะมาตัดขามันออกนะคะ
Guck mal, mein Gott.
Auch, aber andere Seite. Vielleicht haben auch. ตอนแรกอานึกว่ามันจะไม่มีนะคะ เพราะว่ามันแห้งมากเลย เดินประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ได้เยอะอยู่ค่ะ กินคนเดียวอิ่มค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเผิงจ้า เห็ดเผิง ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ เรื่องง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Kick.